สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เราอยู่กันในรายวิชาดนตรีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยของการเรียนรู้เกี่ยวกับวงดนตรีสากลนะคะ ในคาบที่แล้วเราก็เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับวงออร์เคสตราใช่ไหมคะ ในคาบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอารวมๆมาฝากกันเลยนะคะ คุณครูจะบอกว่าเครื่องวงดนตรีสากลแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆนะคะ วงออร์เคสตรา วง band แล้วก็วง Chamber Music นะคะ วงออร์เคสตราทราบกันไปเบื้องต้นแล้ว แล้วก็วง band ก็จะแบ่งออกเป็นห้าประเภทหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงโยธวาทิต แตรวง วงโยธวาทิตนี่เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ที่เขาใช้ในการสวนสนาม เดินขบวนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็วงแจ๊สวงคอมโบอะไรอย่างนี้นะคะ ในห้าวงนั้น แล้วก็ต่อไปด้วย Chamber Music เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอดีๆมาฝากเด็กๆนะคะ ไปดูกันค่ะ
วงดนตรีสากล การผสมวงดนตรีสากล คือการนำเครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภทมาบรรเลงร่วมกัน อาจมีเครื่องดนตรีมากหรือน้อยตามรูปแบบของวงดนตรีนั้นๆ การจัดรูปแบบของวงดนตรีสากลแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ วงออเคสตรา วงแบนด์
วงแชมเบอร์มิวสิค
วงออเคสตรา หรือบางครั้งเรียกว่าวงดุริยางค์ซิมโฟนี ประกอบด้วยเครื่องดนตรีสี่ประเภท คือ เครื่องสาย เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ และเครื่องตี แต่จะเน้นเครื่องสายเป็นหลัก ถือเป็นเครื่องดนตรีสำคัญของวง ลักษณะการบรรเลงจะมีผู้อำนวยเพลง หรือ conductor ทำหน้าที่ควบคุมเพลง วงดนตรีประเภทนี้จัดเป็นสามขนาด คือ วงขนาดเล็ก วงขนาดกลาง และวงขนาดใหญ่ ซึ่งลักษณะของวงดนตรีประเภทนี้จะให้อารมณ์ทั้งตื่นเต้น เร้าใจ และเศร้า เป็นวงดนตรีที่มีความไพเราะมาก เนื่องจากใช้เครื่องดนตรีประเภทไวโอลินเป็นหลักนะครับ วงแบนด์ วงดนตรีที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเป่าเป็นหลัก วงแบนด์แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ วงโยธวาทิตมีลักษณะคล้ายแตรวง ประกอบด้วยเครื่องดนตรีสามกลุ่ม คือ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ และเครื่องตี นิยมบรรเลงในสนามกว้าง และใช้ประกอบในการเดินขบวนและกิจกรรมต่างๆ ลักษณะเสียงของวงดนตรีประเภทนี้จะให้ความรู้สึกที่คึกคัก ฮึกเหิม ปลุกใจนะครับ วงโยธวาทิตประกอบด้วย กลุ่มเครื่องเป่าลมทองเหลืองได้แก่ ฮอร์น ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทรูบา และยูโฟเนียม กลุ่มเครื่องเป่าลมไม้ได้แก่ ฟลุต ปิโกโล โอโบ คลาริเนต และบาสซูน กลุ่มเครื่องตีได้แก่ กลองใหญ่ ทิมพานี ฉาบ ไทรแองเกิล และไซโลโฟนนะครับ วงแจ๊สเป็นวงดนตรีที่มีต้นกำเนิดจากชาวอเมริกันนิโกร หรือชนผิวดำ เป็นการบรรเลงแบบสร้างสรรค์ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงจะใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตี และเครื่องประเภทมีลิ่มนิ้ว ลักษณะเสียงของวงแจ๊สจะให้ความคึกครื้น สนุกสนาน เร้าอารมณ์นะครับ แตรวงจะใช้เครื่องดนตรีสองประเภท คือประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง และเครื่องตีกระทบ แตรวงจะใช้บรรเลงในการเดินสวนสนาม หรือขบวนแห่ ใช้ในการแสดงกลางแจ้ง ซึ่งอาจจะเห็นการบรรเลงแตรวงได้ตามงานบวชในประเทศไทย ลักษณะเสียงดนตรีของแตรวงจะให้ความรู้สึกสนุกสนาน เร้าใจ เพราะเครื่องดนตรีที่ใช้เป็นเครื่องเป่าและเครื่องตีนะครับวงคอมโบเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก เป็นวงดนตรีที่มีการขับร้อง เพราะมักใช้ประกอบการเต้นรำในสถานที่ต่างๆ งานรื่นเริงทั่วไป มีเครื่องดนตรีประมาณ สามถึงสิบ ชิ้น ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องจะใช้บทเพลงตามสมัยนิยม ลักษณะเสียงวงคอมโบจะมีความสนุกสนาน เพราะใช้ในงานรื่นเริงนะครับวงบิ๊กแบนด์เป็นวงดนตรีที่พัฒนามาจากวงดนตรีแจ๊ส ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตี และดับเบิลเบส ใช้บรรเลงประกอบงานเต้นรำ ลักษณะเสียงของวงดนตรีประเภทนี้จะคึกครื้น สนุกสนาน หรือช้า นุ่มนวล อ่อนหวานนั้น ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงที่ใช้บรรเลงนะครับ
สาม วง Chamber Music เป็นวงดนตรีขนาดเล็กและไม่จำกัดประเภทของเครื่องดนตรี แต่เครื่องดนตรีที่นิยมใช้ ได้แก่ เครื่องดนตรีประเภทไวโอลิน ลักษณะการบรรเลงจะใช้ผู้เล่น สองถึงเก้า คน ลักษณะเสียงของวงดนตรีประเภทนี้ จะเป็นการบรรเลงแบบง่ายๆ สบายๆ เสียงที่ได้ฟังจะให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายอารมณ์นะครับ
เรามาดูตัว
อ้าว นะคะ สำหรับ วิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากคลังสื่อพบนะคะ ที่มาเป็นวิทยาทานความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะมีตัวเลือกมาให้นะคะ ก ข ค ง จ ฉ ช แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเขียนเนื้อความลงไป เช่น กอไก่ เครื่องสายเป็นหลักของวง อ้าว ทำไมอ่ะครู อะไรอ่ะ อะไรคือเครื่องสายเป็นหลักของวง อยู่ในวงไหนอ่ะ ถ้าเด็กๆจำได้เมื่อสักครู่ที่คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ที่ผ่านไป อ่ะ เขาอยู่วงไหนลูก เขาอยู่วงออเคสตราใช่ไหมคะ ซึ่งวงออเคสตราเขาจะมีเครื่องสายเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวโอลิน เป็น เป็นหลักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาแผ่นนี้ลงไปในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ งานนะคะให้เด็กๆทำแบบนี้ อ่า เขียนวันที่ เขียนวงดนตรีสากล แล้วก็แจกแจงตามรูปที่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้อีกรอบนึงนะคะ โดยการให้เด็กๆนำเอากอไก่ขอไข่คอควายเมื่อสักครู่นะ มาเติมลงว่ามันอยู่ในวงอะไร เช่นกอไก่อันแรกเลย สีฟ้าฟ้านะคะ ดู อ่ากอไก่ เครื่องสายเป็นหลักของวง คุณครูก็นำกอไก่มาเขียนในวงออเคสตรากอไก่ อ่ะ ยังขาดอีกสองอันใช่ไหม เพราะมันมีวงละสามอัน อ่ะ มีอยู่สี่วง วงออเคสตรา วง chamber music วง combo แล้วก็วงแตรวงนะคะ สี่วงนะคะ แต่มีข้อย่อยๆอยู่สามข้อ เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ แล้วก็เด็กๆทำตามนี้นะคะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งระบายสีได้ตามอิสระนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ดูนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ